สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ สี่ ครั้งค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท หกสิบสี่ สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาท และ spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มีการปรับเพิ่มขึ้นเมื่อวานอยู่ที่ สี่ ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัย และความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์แปดหก ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบสองจุดหกสามแปด ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ